สวัสดีครับ นี่คือช่วงเวลาที่เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจกันนะครับ วันนี้เรามาพร้อมกับคำถามหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยเอ่อพึมพำกับตัวเอง หรืออาจจะกำลังรู้สึกอยู่เลยตอนนี้ คือความรู้สึกว่ามันสายไปแล้วหรือเปล่า ที่จะลองทำอะไรใหม่ๆอะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนอายุ ยี่สิบ ปลายๆที่แบบเห็นเพื่อนๆ เริ่มมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน หรือตอน สามสิบ กลางๆ ที่รู้สึกว่า โหโอกาสดีๆ มันคงผ่านไปหมดแล้วมั้ง ยิ่งพออายุเข้าเลข สี่ เลข ห้า นะครับ ความคิดนี้อาจจะยิ่งดังขึ้นๆ ว่าแบบเวลาเหลือน้อยแล้ว จะเริ่มตอนนี้มันจะทันเหรอ แต่ว่าประเด็นที่เราจะคุยกันวันนี้อาจจะพลิกความคิดนั้นไปเลยนะครับ คือข้อมูลที่เราไปดูกันมาเนี่ยชี้ไปทางเดียวกันเลยว่าไอ้คำไอ้ความคิดเรื่องสายเกินไปเนี่ยมันอาจจะเป็นเหมือนกับดักที่เราสร้างขึ้นมาเอง มากกว่าจะเป็นข้อจำกัดจริง ๆ นะครับ มีตัวอย่างที่น่าสนใจมากๆเลย หลายคนรู้จักอยู่แล้วแหละ แต่พอมองลึกลงไป เออ มันให้บทเรียนมากกว่าแค่เรื่องสำเร็จนะ อย่างผู้พันแซนเดอร์สกับ เค เอฟ ซี ไงครับ
ภาพจำก็คือก็ลุงใจดีกับไก่ทอดใช่ไหมครับ แต่เบื้องหลังคือท่านไม่ได้เริ่มแฟรนไชส์นี้ตอนหนุ่มๆเลยนะ แต่เริ่มตอนอายุ หกสิบห้า ครับ หลังจากที่แบบผ่านงานมาเยอะ ล้มลุกคลุกคลานมาก็ไม่น้อย หรืออย่างในวงการแฟชั่นวีราแวงที่ตอนนี้เป็นไอคอนชุดแต่งงานระดับโลกเลย ใครจะไปรู้ว่าเธอไม่ได้เป็นดีไซเนอร์มาตั้งแต่แรก เธอเริ่มเส้นทางนี้จริง ๆ จังๆ ก็ตอนอายุ สี่สิบ แล้วนะครับ หลังจากเคยเป็นนักสเก็ตลีลามาก่อน ทำงานนิตยสารแฟชั่นมา คือประสบการณ์เก่าๆ ก็ไม่ได้ทิ้งไปไหน แต่กลายเป็นส่วนผสมให้งานมันมีเอกลักษณ์ เรื่องพวกนี้มันชวนให้คิดต่อจริง ๆ นะครับ ว่าคำว่าเริ่มเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ผูกกับคำว่าอายุน้อยเสมอไปก็ได้เนาะ
ใช่เลยค่ะ คือสิ่งที่น่าสนใจจากตัวอย่างเมื่อกี้นะคะ ไม่ใช่แค่บอกว่าอายุไม่ใช่อุปสรรคอย่างเดียว แต่เป็นการชี้ให้เห็นว่าประสบการณ์ชีวิตที่เราสะสมมาไม่ว่าจะดีหรือร้ายนะคะ มันอาจจะกลายเป็นแบบต้นทุนที่สำคัญมากๆสำหรับการเริ่มต้นครั้งใหม่ก็ได้ อย่างผู้พันแซนเดอร์สเนี่ย ท่านก็อาจจะเอาบทเรียนจากธุรกิจก่อนๆ มาปรับใช้กับ เค เอฟ ซี ได้ถูกไหมคะ ส่วนวีราแวงก็ได้มุมมองเรื่องสไตล์ ความเข้าใจสรีระ จากประสบการณ์เดิม มาสร้างชุดแต่งงานที่ไม่เหมือนใคร มันเหมือนกับว่าเออบางทีการเริ่มช้าอาจจะมาพร้อมกับมุมมองที่กว้างขึ้น หรือความเข้าใจในตัวเอง เข้าใจโลกรอบตัวที่มันลึกซึ้งกว่าเดิมก็ได้นะคะ แล้วถ้าเรามองในมุมวิทยาศาสตร์นะคะ มีแนวคิดหนึ่งที่สนับสนุนเรื่องนี้มาก ๆ เลยค่ะ คือเรื่อง neuroplasticity หรือความยืดหยุ่นของสมอง หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำนี้นะคะ แต่ความหมายจริง ๆ ของมันนี่น่าทึ่งมากเลย มันคือความสามารถของสมองเราเองนี่แหละค่ะ ในการเปลี่ยนแปลงปรับโครงสร้าง สร้างการเชื่อมต่อใหม่ ๆ ของเซลล์ประสาทได้ตลอดชีวิตเลยนะ ไม่ใช่แค่ตอนเด็ก ๆ อย่างที่เราอาจจะเคยเชื่อกัน คือมันปรับเปลี่ยนได้ตลอดจริง ๆ ค่ะ ลองนึกภาพสมองเราเหมือนเป็นเครือข่ายถนนนะคะ การเรียนรู้หรือทำอะไรซ้ำๆก็เหมือนเราสร้างถนนเส้นหลักที่ใช้บ่อยๆ ใช่ไหมคะ แต่ neuroplasticity บอกเราว่า ถึงจะมีถนนหลักอยู่แล้ว เราก็ยังสร้างทางลัดหรือเส้นทางใหม่ได้เสมอ ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม เออ อันนี้น่าสนใจมาก ซึ่งนั่นก็หมายความว่าศักยภาพในการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ การปรับเปลี่ยนความคิด หรือแม้แต่การเอาชนะความกลัวเนี่ย มันยังอยู่กับเราตลอด สมองเราพร้อมที่จะแบบ reset แล้วก็เดินสายไฟใหม่ได้เสมอค่ะ
โอ้โห ฟังดูมีหวังขึ้นเยอะเลยนะครับ แสดงว่าไอ้ข้อจำกัดที่เราชอบอ้างเรื่องอายุ เรื่องสมองไม่เหมือนเดิม เออ มันอาจจะไม่ใช่กำแพงจริง ๆ อย่างที่คิด แต่จากข้อมูลที่เราดูกันมานะครับ ดูเหมือนว่าอุปสรรคสำคัญเลยที่ขวางคนส่วนใหญ่ไว้ กลับเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นจับต้องไม่ได้ นั่นคือความกลัวที่จะเริ่มใช่ไหมครับ ไอ้ความกลัวว่าจะทำไม่ได้ กลัวเสียเวลา กลัวล้มเหลวซ้ำรอยเดิม หรือแม้แต่กลัวสายตาคนอื่น กลัวดูไม่ดีถ้าเริ่มช้ากว่าเขาอะไรแบบเนี้ย
ถูกต้องเลยค่ะ ความกลัวพวกนี้เป็นเรื่องธรรมดามากๆของมนุษย์เรานะคะ แต่ปัญหาก็คือมันมักจะถูกขยายให้ใหญ่เกินจริงในความคิดเราเอง มันกลายเป็นเหมือนเสียงในหัว ที่คอยกระซิบว่า เฮ้ย อย่าทำเลย อยู่เฉยๆปลอดภัยกว่าเยอะ ทั้งที่จริง ๆ แล้ว ศักยภาพเราอาจจะยังรอให้เราไปปลดปล่อยอยู่ก็ได้ ที่น่าสนใจคือ ข้อมูลก็ชี้ว่าความกลัวนี้มันไม่ได้ผูกกับอายุโดยตรงนะคะ คนอายุน้อยก็กลัวได้ คนอายุมากก็กล้าได้ มันอยู่ที่มุมมองแล้วก็วิธีที่เราจะรับมือกับความกลัวนั้นมากกว่าค่ะ
อือหือ พอเรารู้แล้วว่าศัตรูตัวจริงอาจจะเป็นความกลัวในใจเรานี่แหละ คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะจัดการกับมันยังไงดีล่ะครับ จะก้าวข้ามกำแพงที่มองไม่เห็นนี้ไปได้ยังไง มีแนวทางหรือเครื่องมืออะไรที่พอจะช่วยให้เรากล้าที่จะลงมือเริ่มต้นบ้างไหมครับ
มีค่ะ แล้วก็เป็นวิธีที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยนะคะ แต่ว่าทรงพลังมากๆเลย แนวทางหลักๆ ที่สรุปได้จากหลาย ๆ แหล่งข้อมูลเนี่ย เขาจะมุ่งเน้นไปที่การลดขนาดของความกลัวลง แล้วก็สร้างแรงส่งให้กับการลงมือทำมีอยู่ สาม กลยุทธ์หลัก ๆ ที่น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ คือ start small หรือเริ่มจากก้าวที่เล็กที่สุดเท่าที่จะเล็กได้ค่ะ อันนี้สำคัญมาก เพราะความกลัวมันมักจะมาพร้อมกับภาพความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ หรือเป้าหมายที่ดูไกลลิบๆใช่ไหมคะ การตั้งเป้าเล็ก ๆ ที่เราทำสำเร็จได้ง่าย ๆ เนี่ย จะช่วยทำลายวงจรความกลัวนั้นได้ดีมาก เช่น ถ้าอยากเขียนหนังสือ แต่ความคิดว่าจะเขียนทั้งเล่มมันดูน่ากลัวไปหมดเลย ลองเริ่มแค่ว่า วันนี้จะเขียนหนึ่งประโยค
แค่ประโยคเดียว
ใช่ค่ะ หรือแค่เปิดไฟล์แล้วตั้งชื่อเรื่องแค่นั้นพอก่อน หรือถ้าอยากออกกำลังกาย แต่การไปยิมดูเป็นเรื่องใหญ่มาก ลองแค่ใส่ชุดออกกำลังกายก่อน ยังไม่ต้องออกก็ได้ แค่ทำขั้นตอนแรกให้สำเร็จพอค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ เหมือนหลอกสมองนิดนึงให้รู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่ยากนี่หว่า แล้วกลยุทธ์ที่สองล่ะครับ
กลยุทธ์ที่ สอง คือ time blocking ค่ะ หรือการล็อกเวลาให้กับสิ่งใหม่ที่เราอยากทำ อันเนี้ยเป็นการสร้างเหมือนพันธสัญญากับตัวเองให้มันชัดเจนขึ้น ไม่ต้องใช้เวลาเยอะนะคะ อาจจะแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีต่อวัน หรือชั่วโมงหนึ่งต่อสัปดาห์ก็ได้ แต่ขอให้เป็นเวลาที่ล็อกไว้จริง ๆ ในตารางชีวิต เหมือนเรามีนัดประชุม นัดหมออะไรแบบนั้นเลย การกำหนดขอบเขตเวลาที่ชัดเจนมันช่วยลดความรู้สึกท่วมท้น ว่าต้องทำเยอะแยะ แล้วก็ทำให้การเริ่มต้นมันดูจัดการได้ง่ายขึ้น เช่น ทุกวันอังคารหนึ่งทุ่มถึงทุ่มครึ่ง คือเวลาเรียนภาษา ไม่ว่าวันนั้นจะเหนื่อยแค่ไหน ก็ขอให้ได้ใช้เวลานั้นกับสิ่งที่ตั้งใจไว้ค่ะ
อืม ล็อกเวลาไว้เลย แล้วกลยุทธ์สุดท้ายล่ะครับ ดูเหมือน สอง อันแรกจะเน้นที่การลงมือทำนะ
กลยุทธ์สุดท้ายคือ celebrate small wins ค่ะ หรือการฉลองชัยชนะเล็กๆ ของเรา อันนี้สำคัญต่อกำลังใจอย่างมากเลยค่ะ ทุกครั้งที่เราทำตามเป้าหมายเล็ก ๆ ที่ตั้งไว้ได้สำเร็จไม่ว่าจะเป็นการเขียนได้หนึ่งประโยคตามที่ตั้งใจ หรือใช้เวลา สิบห้า นาทีเรียนภาษาได้ตามที่ล็อกไว้ ให้เรารับรู้แล้วก็ชื่นชมความสำเร็จนั้น อาจจะแค่บอกตัวเองในใจว่า เออ เยี่ยมมากทำได้แล้ว หรือให้รางวัลตัวเองเล็ก ๆ น้อย ๆ ก็ได้ การทำแบบนี้เป็นการเสริมแรงทางบวก หรือ positive reinforcement ให้กับสมองโดยตรงเลยค่ะ มันทำให้เรารู้สึกดีกับการกระทำนั้น แล้วก็สร้างแรงจูงใจจากข้างในให้อยากทำมันอีกในครั้งต่อไปค่ะ
การเริ่มเล็กๆ ล็อกเวลา แล้วก็ฉลองความสำเร็จเล็กๆ ฟังดูทำได้จริงนะครับ แต่ว่าทำไมก้าวเล็กๆ แค่นี้ มันถึงมีพลังมากพอที่จะช่วยให้เราเอาชนะความกลัว หรือความรู้สึกว่ามันสายไปแล้วได้ล่ะครับ มันดูเหมือน อืม เล็กน้อยไปหน่อยหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีค่ะ ก้าวเล็กๆ พวกนี้อาจจะดูเล็กน้อยนะคะ เมื่อเทียบกับเป้าหมายใหญ่ ๆ แต่พลังของมันอยู่ที่ผลกระทบต่อเนื่องค่ะ การ start small เนี่ยมันช่วยลดแรงเสียดทานในการเริ่มต้น เหมือนเราเข็นรถที่หยุดนิ่ง ตอนแรกอาจจะหนักหน่อยใช่ไหมคะ แต่พอรถเริ่มขยับแล้วมันก็จะไปต่อง่ายขึ้น การทำสำเร็จในก้าวเล็กๆ มันสร้างสิ่งที่เรียกว่าโมเมนตัมหรือแรงส่งขึ้นมา มันทำลายความรู้สึกเฉยชาหรือ inertia ที่มักจะเกาะกินเราเวลาคิดจะเริ่มอะไรใหม่ ๆ ค่ะ ส่วนการทำ blocking มันช่วยสร้างวินัยแล้วก็ความสม่ำเสมอ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการสร้างทักษะหรือนิสัยใหม่เลย ความสม่ำเสมอถึงจะเล็กน้อยก็ยังดีกว่าการทำเยอะๆ แค่ครั้งเดียวแล้วก็หายไปเลยถูกไหมคะ
จริงครับ
และการ celebrate small wins อันเนี้ยมันทำงานโดยตรงกับระบบการให้รางวัลในสมองหรือ reward system ของเราเลย มันหลั่งสารสื่อประสาทที่ทำให้เรารู้สึกดี อย่างเช่นโดปามีน ซึ่งมันกระตุ้นให้เราอยากทำสิ่งนั้นซ้ำอีก และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือชัยชนะเล็ก ๆ เหล่านี้มันค่อยๆ เปลี่ยนเสียงในหัวของเรา จากที่เคยบอกว่าทำไม่ได้หรอกน่าให้กลายเป็นเออก็ทำได้นี่นา มันค่อยๆ สร้างความเชื่อมั่นในตนเองหรือ self efficacy ขึ้นมาทีละน้อย ซึ่งความเชื่อมั่นนี่แหละค่ะ คืออาวุธสำคัญเลยในการต่อสู้กับความกลัว
อ๋อ เข้าใจละครับ มันคือการสร้างวงจรบวกเล็ก ๆ ขึ้นมา แทนที่วงจรลบของความกลัวนั่นเอง สุดยอดเลย ทีนี้มีอีกความกลัวหนึ่งครับที่มักจะมาคู่กันเสมอเลย เวลาพูดถึงการเริ่มใหม่โดยเฉพาะเมื่ออายุมากขึ้น คือความกลัวความล้มเหลว หลายคนอาจจะเคยลองทำอะไรแล้วมันไม่สำเร็จในอดีต พอจะเริ่มใหม่ ก็กลัวว่าจะซ้ำรอยเดิม กลัวเสียหน้า กลัวพิสูจน์ให้คนอื่นเห็น หรือพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่าเราทำไม่ได้จริง ๆ ประเด็นนี้มีมุมมองที่น่าสนใจยังไงบ้างครับ
เรื่องความกลัวความล้มเหลวนี่เป็นประเด็นใหญ่จริง ๆ ค่ะ แล้วก็เป็นหนึ่งในสาเหตุหลักๆ เลยที่ทำให้คนไม่กล้าเริ่ม มุมมองหนึ่งที่น่าสนใจจากข้อมูลที่เราศึกษากันมานะคะ คือการพยายาม reframe หรือเปลี่ยนกรอบความคิดที่เรามีต่อคำว่าล้มเหลว แทนที่จะมองว่ามันคือจุดจบ หรือคำตัดสินว่าเราไม่ดีพอ ให้ลองมองว่ามันคือข้อมูลหรือบทเรียนที่มีค่ามากๆค่ะ ลองนึกภาพนักวิทยาศาสตร์ทำการทดลองดูสิคะ ทุกครั้งที่ผลลัพธ์มันไม่เป็นไปตามที่คิด เขาไม่ได้บอกว่าตัวเองล้มเหลวนะคะ แต่เขาได้ข้อมูลใหม่ว่า อ๋อ วิธีนั้นยังไม่ใช่ หรือมีปัจจัยอื่นที่ต้องพิจารณาเพิ่ม ความล้มเหลวในการเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ ก็คล้ายๆกันค่ะ มันให้ข้อมูลว่าแนวทางนี้อาจจะยังไม่ work ลองปรับตรงนั้นเปลี่ยนตรงนี้ดูไหม มันไม่ใช่การบอกว่าตัวเราไม่ดีพอ แต่บอกว่าวิธีการนั้นยังต้องปรับปรุงค่ะ
โห การมองว่าเป็นข้อมูลนี่น่าสนใจมากเลยครับ มันทำให้ดูเป็นกลางขึ้นเยอะ ลดความรู้สึกส่วนตัวลงไปได้เยอะเลย
ใช่ค่ะ แล้วถ้าเราเชื่อมโยงกลับไปที่เรื่อง neuroplasticity ที่เราคุยกันตอนต้นนะคะ การที่สมองจะเรียนรู้แล้วก็สร้างเส้นทางใหม่ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ย มันต้องการ feedback loop หรือวงจรข้อมูลย้อนกลับ การลองผิดลองถูก การเจอทางตัน หรือการทำพลาดมันคือส่วนหนึ่งของกระบวนการ feedback นั่นเองค่ะ มันช่วยให้สมองรู้ว่าเส้นทางไหนควรเลือกใช้ เส้นทางไหนควรพัฒนาต่อ ดังนั้นในมุมหนึ่งความล้มเหลวจึงอาจจะเป็นส่วนประกอบที่จำเป็นของการเรียนรู้และเติบโตเลยก็ได้ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องหลีกหนีอย่างเดียวค่ะ แต่ความท้าทายคือการจัดการกับอารมณ์ที่มันมาพร้อมกับความล้มเหลวนั่นแหละค่ะ และการไม่ปล่อยให้เสียงวิจารณ์ในหัว ที่มักจะดังขึ้นมาตอนนั้น มาหยุดเราไม่ให้ลองใหม่อีกครั้ง การฝึกตระหนักรู้ว่าความคิดความรู้สึกเหล่านั้นมันเป็นแค่ปฏิกิริยาชั่วคราว ไม่ใช่ความจริงทั้งหมด แล้วก็กลับมาโฟกัสที่บทเรียนหรือข้อมูลที่ได้จากความผิดพลาดนั้น คือกุญแจสำคัญเลยที่จะช่วยให้เราลุกขึ้นแล้วก็เดินต่อได้ค่ะ
ฟังดูแล้วกุญแจสำคัญจริง ๆ ก็คือการปรับเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อตัวเอง ต่อเวลา ต่อความสำเร็จ ความล้มเหลว แล้วก็อาศัยกลยุทธ์เล็กๆ น้อยๆ ที่คุยกันมา เพื่อเริ่มต้นแล้วก็เดินหน้าต่อไปสินะครับ ทีนี้สำหรับคนที่ฟังอยู่แล้วรู้สึกว่าใช่เลย มีบางอย่างที่อยากเริ่มมากๆ แต่ยังติดอยู่ มีอะไรที่เป็นรูปธรรมมาก ๆ ที่พอจะแนะนำให้ลองทำได้เลยไหมครับ
มีคำแนะนำหนึ่งที่เรียบง่าย แต่ตรงไปตรงมามาก ๆ เลยค่ะ ลองทำแบบนี้ดูนะคะ คืนนี้ก่อนนอน หาเศษกระดาษหรือสมุดน้อยเล็ก ๆ กับปากกามา แล้วเขียนสิ่งเดียวที่คุณอยากจะเริ่มต้นใหม่จริง ๆ ลงไป ไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่โตนะคะ อาจจะเป็นอยากอ่านหนังสือวันละสิบนาที อยากลองหัดวาดรูปสีน้ำ อยากโทรหาเพื่อนเก่าที่ไม่ได้คุยนานแล้ว อยากจัดโต๊ะทำงานให้เรียบร้อย เอาแค่สิ่งเดียวที่รู้สึกว่าเป็นไปได้ แล้วใจก็เรียกร้องจริง ๆ ค่ะ
เขียนแค่สิ่งเดียว แล้วยังไงต่อครับ
แล้วในวันพรุ่งนี้ หรือเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ให้ลองทำก้าวแรกที่เล็กที่สุดที่เกี่ยวกับสิ่งที่คุณเขียนไว้ ไม่ต้องรอให้พร้อม ไม่ต้องรอให้มีเวลาเยอะ ไม่ต้องทำให้สมบูรณ์แบบ แค่เริ่ม ขยับตัวค่ะ ถ้าเขียนว่าอยากอ่านหนังสือ ก็แค่หยิบหนังสือมาวางไว้บนโต๊ะ หรืออ่านแค่ย่อหน้าเดียวพอ ถ้าอยากวาดรูปก็แค่เอาอุปกรณ์ออกมาวางเฉยๆก็ได้ ถ้าอยากจัดโต๊ะก็แค่เคลียร์ของชิ้นเดียวออกไปก่อน หัวใจของมันคือการทำลายความเฉื่อย ด้วยการลงมือทำอะไรสักอย่างที่เกี่ยวข้องทันที แม้จะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตามค่ะ
โห เป็น action ที่จับต้องได้มากเลยครับ เหมือนเป็นการส่งสัญญาณให้ตัวเองว่า เฮ้ย ฉันเอาจริงนะ
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการเปลี่ยนจากความคิดไปสู่การกระทำซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลย ถ้าจะให้สรุปแก่นของสิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมดนะคะ ดิฉันคิดว่ามีข้อคิดหนึ่งที่น่าจะอยู่กับผู้ฟังไปได้นาน นั่นคือชีวิตนี้อาจจะไม่ใช่การวิ่งแข่งกับใคร ว่าใครจะถึงเส้นชัยก่อน หรือใครจะนำหน้าไปไกลแค่ไหน แต่แก่นแท้ของมันคือการเดินทางส่วนตัวของเราเอง คือการไม่ยอมแพ้ศักยภาพและความฝันในใจตัวเอง การที่เรายังเลือกที่จะก้าวไปข้างหน้าในทุกๆวัน แม้ก้าวนั้นจะดูเล็กน้อย หรือดูช้าในสายตาคนอื่น นั่นคือชัยชนะที่สำคัญที่สุดแล้วค่ะ มีคำกล่าวหนึ่งที่สะท้อนเรื่องนี้ได้ดีมาก ประมาณว่า ถึงวันนี้จะเดินช้า แต่คุณก็ยังเดินอยู่ และนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้คุณชนะไปแล้วครึ่งทาง การไม่หยุดเดินคือหัวใจของมันจริง ๆ ค่ะ
โอ้โห เป็นข้อสรุปที่ให้ทั้งมุมมองและก็กำลังใจจริง ๆ ครับ มันย้ำเตือนเราว่า ไม่ว่าจุดเริ่มต้นจะเป็นตอนไหน หรือเส้นทางที่ผ่านมาจะเป็นยังไง เรายังคงมีโอกาสที่จะเขียนบทต่อไปของชีวิตได้เสมอ ยังมีเวลาที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอจริง ๆ ครับ
ค่ะ และก่อนจะจบการพูดคุยกันในวันนี้นะคะ อยากจะฝากคำถามทิ้งท้าย ให้ลองนำกลับไปขบคิดกันดูเล่น ๆ ค่ะ จากที่เราคุยกันว่า ความกลัวคืออุปสรรคสำคัญ ลองจินตนาการดูนะคะว่า ถ้าความกลัวนั้นไม่ใช่กำแพงหนาทึบอย่างที่เราเชื่อกันมาตลอด แต่เป็นเพียงแค่เงาที่พาดผ่านเส้นทางที่เรากำลังจะเดินไปเท่านั้น เราจะกล้าที่จะเดินผ่านเงานั้น เพื่อไปค้นพบอะไรที่รออยู่อีกฝั่งหนึ่งบ้าง ลองเก็บคำถามนี้ไว้ในใจดูนะคะ